ท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ พญานาคประจำวันเกิดของคุณคือพญาสุวรรณนาคราช เปิดไพ่มาให้แล้วนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถ้วย 8 ไม้ อัศวินถ้วย 2 ดาบ The Emperor ค่ะ ไพ่ Oracle เป็นโลกของฉัน ผู้ใหญ่ใจดี สุขสมบูรณ์ค่ะ คุณไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องวิ่งหนี เพื่อที่จะให้ใครมาเข้าใจคุณ แค่หยุดอยู่กับความรู้สึกตรงนี้ และตั้งใจฟังเสียงจากภายในของตัวเองให้ชัดที่สุด บางอย่างกำลังจะเปลี่ยน แต่มันไม่ใช่เพราะว่าโลกภายนอกจะทำให้คุณเปลี่ยน แต่มันจะเปลี่ยนเมื่อจิตใจของคุณเปลี่ยน และไม่เล่นบทบาทเดิมกับที่เคยเป็น คุณจะต้องพร้อมที่จะเลือกสิ่งที่อ่อนโยนที่สุดให้กับหัวใจของตัวเอง ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องแกร่ง แค่พร้อมที่จะจริง และไม่หลอกตัวเองอีกก็พอ องค์พญานาคบอกว่า คุณไม่ผิดที่คุณอยากจะอยู่ในโลกที่เข้าใจคุณ เพราะหัวใจที่ลึกซึ้งของคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะหลบมุมเงียบอยู่คนเดียว แต่เกิดมาเพื่อเป็นแสงอ่อนๆ ที่ทำให้ผู้คนรอบตัวของคุณอบอุ่น และถ้าเกิดว่าจะมีใครสักคนเดินเข้ามา เขาจะต้องรู้ว่าคุณไม่ได้อยากให้ใครเข้ามาเติมเต็ม แต่จะต้องเป็นคนที่ไม่ทำให้คุณตัวเล็กลง เพื่อทำให้เขารักคุณได้ วันนี้คุณแค่จะต้องยืนเงียบๆอย่างสงบ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องเอาชนะ แล้วโลกทั้งใบจะเริ่มต้นหันหน้าเข้ามาหาคุณเอง